อ่าเปิดภาพมากับมาเฮือนน้องยูริพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าม่วงยูริบักใหญ่ๆหนึ่งดีเว้ยสบายดีเบิดสุขุสุขคนคือเก่านี่กลับมาเฮือนน้องยูริยูริก็ไปแม่บ่ไปบ่เลยบ่วายนี่มาทันจ้ะใจไปเที่ยวทางไหนเฮ้ย
เลิฟเดย์สวัสดีจ้ะ
ฮะ อ่อนจ้ะ
สวัสด
สบายดีเดี้อ
เลยสบายด
บิวลี่
สวัสดี
ี เฮ้ย
สบายดีได้ไหมลูก
มายังเฮือนกันนี่ ฮะ
<laughs> เอ๊ะจุ๊บน้องไหนจุ๊บน้องไหน
จุ๊บป้า
อื
ยูริได้ของฝากจากปากเซ่แล้วนี่
ม อืมเอามาแล้วบ่ใช่
อันบอกนั่นเพิ่นเอามาเด้
อ๋อ โอ้โดยโดย อ่าของบ่มีอีกแล้วนี่บ่
เลยบ้านมาเมฆเพิ่น
อื
มีหมักเวอร์
ม นี่เล่น
มีประกาศขาวมีกระหลำ
มีต้มข้าวให้ยุริอืม อยู่กินกับลาบเนาะงามอีหลีอันนี้
เอ้ามีหยังเหรอ แม่นยังไรได้ออย่างนั้นถ้าเบิดเอาเด้อื
อ ม
เพราะว่า
มะเขือ
มะเขือก็งามงามแกงเขียวหวานเนาะ
เนียนเนาะ
เนียน
ป้าได้ป้าได้แกงเขียวหวาน
แซ่บไหม
บ่ได้ออกตลาดบ่ได้ซื้อเครื่องมัน
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
เอาล่ะเอ้
แกงเขียวหวานมีแต่ป้าเท่านั้นเด้อนี่
ย
งามงาม
เอ้ยจะไปใช่เฮ้ยนี่
ไปบอกป้าเลยลูกบอกป้าเลย
ฮะ ฮะ
ไปใส่
เอ้ยสิไปใส่ ชวนเอ้ยบิวไปนำแน่น่ะเอ้ยบิวงอดมีแงดอยู่อยู่ผู้เดียวเพิ่น เอาเอ้ยบิวไปนำเด้อ โดดน้ำโคงแล้วเด้อ
อืมมันสิขาดลูก
เด้อ
มันเปื้อนบักขี้ก็ยา
เอ้
พี่มาลิ้นน้องพี่
ย พี่น้ำน้องพี่ลูก
คือว่าถามหาน้องดีแท้
ว่านี่ขี่รถไกลนี่ เห็นละว่าตอนแรก
บ่ เล่เพิ่นมาเพื่อนนี่เด้ที่เรามาแต่ไทยใหม่ได้หมองได้
อ๋ออ๋อเห็นแช่อยู่บ้าน
หมองเราปลูกมันได้ อ่าเรามาแต่ไทยมาดิกับประตู
ลงไปยืนอยู่น่ะยืนระเบียง
เอ๊ะสำรวจยังเฮ้ยนะ สำรวจยังนะ
อันนี้มือแล้วพี่มาหาน้องพี่มา
เออ เนาะ
มีแต่เครื่องน่องได้อยู่ดอก
เอ้ยเนาะ
แข็ง
ยิ้มเป็นแป้นอยู่ทางนั้นแก <laughs> สบายดีปะลุงด้วยเหรอ
ตัวมาอย่างนะ
สบายดีปะลุงเนี่ยเหรอ
ตัวมาอย่าง
สบายดีแน่
ตัวมาอย่าง
จะมายังเนี่ยไพ่ถามนะจะมาเอายัง
ตัวมาอย่าง
มายังน่ะมายัง
เอานัดกันแล้วบ่
มายังเฮือนกันน่ะ
ว่า
ฮะประมาณยัง ถามก่อนเดี๋ยวถามก่อน
บอกเลยไหมบอกเลยไหมจะมาเอายังหนูจะมามากินนี่จะมาบอกเป็นตู้ว่าจะมาเอายัง
มายัง ฮะ บอกบอกกันสิพาไปเบิ่งหลังบ้าน ปลุกปลูอยู่ไป
บอกเลยไหม
ดู
ตัวมาไงตัวมาไง
<laughs> ไม่ยังปรูปรู
มาไง
เอาพัก
มาเอาผัก
บ่แม่นบ่ไม่บ่ไม่
ผักใส่ อ่ามันปลูกผัก
อย่าลืมส่งนะ บ่ไม่ลูก
มายัง
มาเอายัง
อันน้ำมัน
อ่าหน่อไม้บ่ใช่หน่อไม้นะ
หลังบ้าน
เอ
ในพุงลายนะลมไม่ลายแตกได้พุงนะเนอะ
อ อืมอืม อยู่แค่เฮ้ย
ไม่ก็ออกแต่มื้อนั้นแหละแต่มื้อจะแกงแต่ว่าบ่ได้เบิ่งมัน
อ่า
พดน้ำมันแหละ
เฮ้ในตู้ซื้อมาอยู่นั่นหนึ่งดอกเพิ่นซื้อมาน่ะแต่เพิ่นสิแกงกันตอนใดหรือว่า
ออกแล้วมีแต่ยอดมันแหละ
พุงใหญ่แท้นี่บ่
ว่าจะเอามือตืมกับในตู้นั่น
ได้เติบแล้ว
อืม ไปเบิ่งไปบิว
ไปไปไป
เบิ่งแล้วแม่ปะ
ไปไปเบิ่งไป
เอาหน่อไม้ไปใช้
เอาไปถุงยางเจ้าลูกถุงยางเจ้ามาถุงพักน่ะ
ได้มีดนี่
นี่นี่นี่
เดี๋ยวเนี้ยเลย
เห็นบ่มีด
เดี๋ยวเอาเอาตัวนี้ก็ได้น้ำผักนี่
อ๋อ
เห็นบ่มีด
เดี๋ยวเบิ่งต้นไม้ปิวอะนะ ฮะ เอ้
โอ้
ย
อ้าว หมดแล้ว
หลายพวก
เด้น่ะถุงไม้อยู่ต่างหากน่ะ
มาอยู่บ่
นี่ถุง
เด้น่ะข้างๆน่ะเลยเลย
อืมมาไปเลยมา
เอ้ยไม่บักเกลือ
ไอ้บิวอยู่ใช่บิว เฮ้ย มานี่เฮ้ยกูกูมาแล้วมานี่
แกว่าอย่าเกาไรนะส่งคนทันเอวแล้วมันคันบัดนี้
มานี่
นี่เอื่อยนะยังเงี้ยยังเงี้ยเงี้ย
ไอ้เสียบมือใส่บุ๊
เจียนอยู่ผู้หน้าบ้านผู้
โอเคโอเค
ให้เอา
เอา
ไปไปไปเบิ่งไปเบิ่ง
มีดบ่ป่าเอามีดที่เหนียงเข้าได้
บุกเลยบุกเลย
เอานี่
เธอลูกถุงยางถุงยางนะ
แค่มีดเลย
เออมีมีดปาดเอาก็ได้มันจะ
เอ๊ะ
มีดมีดที่เหนียงเลย
นี่บ่
มันจะออกไว้
เข้าได้
นี่บ่ อืม
มีดที่เหนียงใช่แน่นะไม่ใส่ มีดจะดีได้
ฉันเบิดยังบิวเงี้ยคักแท้
มักมีนะมีของนึง
ได้ไงล่ะอ่า
จะหมดอ่ะ
อ๋อเนี่ยหำมันในเมื่อต่ำอยู่
ใช้
หำมักมิไปไปไปเบิ่งน้ำไผ่ไปยัง
อ่า นี่อยู่น้ำพอนะ ไม่เอา
ไปยังไป มาเอาน้ำใหม่เพื่อนน้องอยู่ดีเมื่อแกงกินกลางเว้น
เอ้า
มันสิเป็นกลางเว้นได้นี่สบายมงไปเบิ่งน้ำไผ่ไป
ได้ลงมา
บ่ายบ่ายโมงสองโมง
อ่าเพื่อนบิวเนี่ยฉับลาบอยู่ป้า
เอาออกนี่
คือคักแท้นี่
แค่น่า
ทางที่ตรงนี้
ก็ก็ก็
นี
เก็บมาเก็บถุงยางลูก
่ ยัง
เอาไว้ไว้ไว้
เฮ้ยเฮ็ดปวกเฮ็ดปวก
เช็ดปวกอ่ะ
น้ำไม้ได้ลูก เอา มาครัวเจ้ากระเฮาอะไรตีถุงยางลูกตีตี
ตีตีจักบ่ตีน่ะ
ตีถุงลูก
ตีลูก
ไม่ได้ถุงยาง
ยายอยู่
ตัวใหญ่เด้ตัวใหญ่
ยายอยู่หรอก
มากิน
เก็บใส่ลูกเก็บน้ำไผ่นะ
น่ะน่ะ
อาตี
น้ำตีนตัวน่ะ เออ
อันนี้ลูก ป้าน้องบิวดิหาน้ำไม้น้องใหญ่แท้นี่ เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ
แม่นบ่บอกเลยเลยป่ะ
อีพ่ออีพ่อหล่ะไผ่ปาดเอามีดปาดเอา
นี่นี่
เออมันสิได้หน่อยจะพาฮักไหม
แม่เห็นน้ำไม่กินนี่
เฮ้ยน้ำใส
นี่นี่นี่ตัวดึงเอานี่นี่
แม่นบ่ ดึงเอานี่
เนี่ย
เอาดึงเอา
บาดมือเลยอ่ะ
เอาเลยเอาเลย
ใช่บ่ ไอ้ยัดลงลูกยัดลงถุง
มือไหล ใส่หมักขานเลย
เยอะ
โป่งไว้ดีเนาะ
หน้ามันเลย
เอาแม่น้ำไผ่เนาะ
คือว่าได้กินเรื่อยอยู่ได้เพิ่นนี่ ปงน้ำกินเรื่อยอยู่
กดน้ำมัน
ไม่อยากไล่นี่
นี่นะ คุณยูริหาห้ามละ
หาเลยดิ แมงมัน
แมงอ่อนๆเลยนี่
ใช้ ไอ้ต้นมะขามนั่นก็ต้นมะขามหวานบ่
อันนี้
เก็บใส่ลูก
มา
โอ้ย
เฮ้ย
ล่ะ
มีตาเป็นเด้อ
อ้าย
เอานี่
นี่มาข้างขยะนี่
เก็บเอาบิว
หยอดกับพ่อเก่งแล้วหยอด
แม่นบ่กี่ลายนึง
อ่ะ
เอาขี้เดือยมาใช้คักแค่เนาะ
เดือยมันไม่มีเลย
เอาเฮือนอันมันสิมีแต่เฮือนแซลมอนนะ
อยากไปลงไปไก่เขาแล้วกันเราเลย นะ
ไอ้ตัวบายน้องไม้ใช่ไหมบายน้องคายเลย
จะจับน้องลูกเด้อไปล้างมือก่อนเด้อให้จังหวะน้องเด้อ พี่มาแม่พี่มา
นี่น่ะไปเด็ดไปพังนั่นน่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอ้สุราบอยู่น่ะ
อ๋อนี่ตัวนี้
นู่นนู่นแม่เด้อผู้
อืมนี่ตัว
ผู้ผู้ผู้ อืม
เอาไว้มันถมแล้วเอาไว้มันถมมันก็เลยออก
มาลูก
นอนพูดแต่
เอาไผ่ปาดเนาะลูกเอาไผ่ปาดเนาะจังเนาะ
นี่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 
ไหน
ได้อยู่จักถ้วยหนึง
อ๋อ
โอ้
แหละ
ไอ้
เพเจอร์มันยอดไม่ละลายไร
อ่า
เปิดเครื่องมันอีก
อืม ทำสิกินดิเว้ย
เนี่ยไปอยู่นั่น
อยู่เพื่อนน้องแล้วว่าซีเอ็นให้พอบิวชื่อมาอยู่
กินเมื่อปีเมื่อ ปีที่
นี่เดี๋ยว
ปีแล้ว อ้าวบนเลยบอก มือได้หิวมากมือเลยครู
บ่ต่อให้เอาข้ามต่อนะ ต่อก๊อกมาหน่อยต่อสายยางมา จากของน้ำ
แล้ว
อืมสวัสดี ไปแล้วบ่
ยังยอดหน่อยเราไม่ได้จับมันใหญ่
อืมบ้านใหญ่กันก็ได้ วิวพังเอาหรืออันหนึ่ง มัน เน่ให้หน่อยอ่า
อันนี้บอก
อืม
อ่ะนะ แค่ตรงกลางมันท่านได้ขึ้นมาไม่ได้เบิ่ง
เลอะนะ แมงหมดน้อยไปหมด กอเดียวเฮ้ย ลายกอที่คักเยอะ
อย่างหนึ่งก็ดี
กอเดียวมันเกิดทำนี่ก็ถือว่าโอเค
อ้าเอาว่านี่แก
อะไรกัน
<laughs> คักว่าบิวคักว่ามาหาทำไมนะ นี่หมดขั้นในบิวไว้ระวังเด้อ
คัก คักเลย
ตรงกลางมีบ่จ้ะ
ปังอุ้ยปังเด้อ
ตรงกลางมีบ่
มีกะมันสิขึ้น
รู้
อืม
แล้วขึ้นแล้วนะ
แล้วมันทันได้ยาวสิ มันทางในมันหกเลย
รู้ออกอยู่มันเลย
มาดูบิวตารักบ่ ตาดีบ่บิวดีนี่
ไป
ว้า
เฮ้ย
ตกใจวะ
เปิดว่ะ
โอ้ยผิวเว้ย
ตกใจตัวเล่นไหม
ปอน้องลูกปอน้อง
จุ่มเยอะไม่ใช่ได้หดอีกเส้นหนึ่ง
คือตกใจวัด
นี่
เอ้ยตกใจเบิด
กันตกนี่ข้อข้อมุดก่อนมุดมุดมุดข้อก่อน
ปอน้องลูก
ฉันก็เลยตกใจ ตกใจ
อ่ะ
อืมอ่ะตกใจเลยได้ตกใจเลย
เกิน
เออ
เฮ้ย <laughs> วันนี้น้องตาตีหา
เฮ้ย
ใจ
ตาย
เธอ
ที่ว่าตกใจวะ
แล้ว
มันตกใจยังเหรอ
ตกใจเอ้ยบิวเอ้ย
ตกใจ
อ่ะ
ว้าว
ว่า
นี่เป็นยังไง
กี่สองกอเลยเนาะตะกี้เนาะ
ก็เดียว
ฮะ
ตัวเดียว
แล้วตอนนั้นมัน
ก็เดียวเออ
มาแต่เพื่อนพ่อวิวนะ
ก็เดียว
อืม
มาปลูกไว้อันเดียวติดเลย
อยู่หน้ารถจะเป็นอะไรไม่ได้ออกไปเบิ่งเลยนะ ไดกระตายนั่นนะ
อืม น้ำก็ได้กินเอาเพื่องใส่ให้แค่เนาะมีน้ำใส่เพื่อง
ตอนปีอันปลูกม่วนนั่นว่าเด้อ อยู่หน้าประจำ ขึ้นได้นะ
ไหนก็นี่น้อย
เอามีหมดคันเลยอยู่ดิเอ้ย
เอาได้เลย เอาบ่
ได้อยู่เอาเลยตึ๊ด
แม่ตกใจวัด
อืม
<laughs>
ตกใจเว้ย
เอาใส่ถุงยางแม่มันนี่ ฟังเริ่มหมดได้เฉื่อจะเริ่มหมดได้หรอก
ลูกงามนะพัน
ปอน้องปอน้อง อืม
ลูกเหงาห้าพันหนึ่งได้
จะหดน้ำใหม่หลายเต็มแล้วอ่ะ
จุ่มแล้ว
อืม พอดีแกง
ทำสิปี พอดีงาม สักอาทิตย์หนึ่งเอาอีก
อืมไป
ยังลูก
ไปเลย
ยังนี่
นิ้วเข่า
เออเออเออ
เดี๋ยวมาก้อนเข่าไป
นี่แหละนี่แกกำลัง พักก่อน
ผักคะ
ค่ะ
สะอมค่ะ
ผักคะผักชะอม
ซื้อซื้อมาปลูกไว้
ก็สะอมค่ะ
กำลังใหญ่
อยู่เฮือนอันอยู่เฮือนก็มีกำลังถ่วมหัวนะ ไปบิ้วอันนี้มันแดดบัดแล้้วบัดแล้วบัดแล้ว
หมดแล ว
รดน้ำใหม่ไปเลย
อ่าก่อเดียวได้บักได้นึง เปิดสิเต็มถุง
พอได้กิน
แม่
บอกได้หลายแต่เลยเฮ้ย
ตกใจนี่นะ
ตกใจยัง
เอาตกใจแกงไว้น้ำนี่
ฮะ
ตกใจเองทำไม
<laughs>
ตกใจไหม
โอ้ยต้องหัน
คนน้อยๆก็ยังตกใจแหน่งทำไม
โอ้ย ผักชำเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอืม ไปไปเมื่อต้ม
เดี๋ยวมันจะออกไหม เพราะนั่นมีแต่หูดมันโดดทางแน่
อืมทางมันโป่งหุ่นก่อนเนาะเอา
แม่
ทางรถน้ำ
ไปวันนี้ลูกบัดแล้ว
บัดบัดดี
บัดนี่ บัดแล้ว คักคักคักไอ้นี่นี่
นะคะ
เกือบรุดเลยใช่หรือวะ
เฮ้ย
ฮะ หอยยังไง หอยแครง
โอเค
เลยไป
แข้ง แข้ง นอนอยู่ดิ
โดยมาแข้งน้องอยู่ดิ
ไปนะแม่ไปนะแม่เดี๋ยวพ่อไป
เฮ้ย นี่น่ะหามึงหนีอยู่ เห็นบ่ ติดติดติดเกือบนะ
เดี๋ยวรถ
กาวนั่นเลย เย็ดไหมลูกหล่ะเย็ดไหมนะไว้ไว้ถึงตาน้องอย่าไอ้น้องเบิ่งว่าคือแท้เอ้ยบิวเลยฮะ
โอ้ไม่ไม่ใส่มันแต่ว่าบ้านวังคูนเลย
ฮะเอาไว้ลูก
มันจะเหนียวเลย
มาไก่ทำเนาะไว้นะ
บ่
ไม่ไปปิ้งอยู่
บ่ บ่ได้หวง ออกชื่อ
ฮะเอาเอาพื้นมาไว้ให้ไพ่พี่โต๊ะพี่
โอ้ยหลังไม่ได้มาไกลไก่ไก่ไก่อย่างนี้มักไก่
ไว้โต๊ะพี่ โอเคไว้ไว้ลูกหล่ะไว้เออ สบู่น้องอยู่ดิ ควันนั่นน่ะ
ลมมัน
ว่าสิเมื่อบุญก็จะมีอะไร มีแต่อันเก่านั้น
ดูดว่ะ
ตะรูดปิ้งไก่ลูกชิ้นนั่นแหละ
ไปดูไปนะ
สองสามยอดนี่น่าใหญ่ทำน้องวิว
ยอดมันนะ
บอกมันอีกได้ในวันกีฬาเลย
ช่วงฝนตกกันช่วงแรกๆกันมีแต่ยอดมันออก
ครับอยู่
ถอดเด้อ
ฮะ
ฮะ
ออกไปเด้อขอตึก
ถอดแล้ว ถอดแล้ว
เออมีเด็กกี่คน
ไฟล่างไงแต่ลมพัด
กันน่ะอยู่เฮือนโตกินข้าวนั่นกะ
ขวดขวดนั่นกาขวดนั่นกะปิวมาอีกแล้ว
สีน้ำหนัก
เพื่อนใกล้ของให้ไม่เนาะ ดีหายมันสะอาดเลย
<laughs> เสียเพิ่นสิมีหลายติเฮ็ดแล้วแข้งน้องดูจะบาดจะล้างน้ำบ่นะอันน้ำมือน่ะล้างมือปะ
ไป
ไปกินข้าวบ่ไปวันนี้ไปเอาดิสิไปป้าแล้วไป
ยัง
ไปกินข้าวเพื่อนโตไปเลยไปกินข้าวอยู่
<laughs> ไอ้ตุ๊ นี่ดิไปน้ำอยู่ดิขี่รถใหญ่เลยลูกไปขี่รถใหญ่น้องบ่ค่ะ
เออไปแล้วหนาไปไปลงเพื่อนตู้แล้วไป
เอาไปเกิบมาใส่เกิบก่อน
เก็บไม่รถ
เฮ็ดเอาเกิบ
เอาไปกัน
เอาเกิบ
แม่เครื่องอยู่ลิง
<laughs> เอาเอาที่นอนมานำบ่
รถเข็นนะ
มาใช่ ห้องรถเข็นเลย
เออห้องรถเข็น ใส่ลูกใส่เกิบก่อนใส่ตีนนะ
คนนี้น้อยเครื่องลายก็มูโอ้ย
เหยียบนะ
โอ้ยตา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 ย
เหยียบเกิน
ลูกใหญ่
พี่
พี่มาขึ้นมาพี่ลูก
พี่มานั่งมานั่ง
กินหนาวเลย
ใส่ลูกหลานใส่แล้วลงยากยากนะฮะ
กินหนาวย่องปะ กินหนาวย่องเลยปะ
พี่ตรงนี้ตรงนี้ ได้
นั่งได้บ่
ได้ได้ได้ เออกินไหม
ตัวอีดื้อเด้อ
กินไหมเฮ้ย
ว้ายมาก็แม่ไปไปเฉยนี่ไปรถใหญ่เฉยนี่หาน้องว้ายว่ะ
นี่
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
เดี๋ยวเลื่อนบ้าง
ไปไปเจอกันเด้อ
เย้
แมลงพุ่นแหละจะมากินเลย
เย้
ป้าสิแกงถาเด้อ
เบิ่งหน้า
เด้อบ๊ายบายแมลงเด้อ
แรงใช่ไหม แรงใช่ไหม
ป้ามือต้มก่อน
ไปเลย
เร็วเร็ว
ไปเลยไปเลยไปเลยเลย เอาใจเด้อ ตาตีเห็นไหม อ่ะทำไมพี่น้องเนาะตอนนี้ก็มาเฮือน้องกิริมาเอาน้ำไม้เพิ่น ได้บักหลายหนึ่งมื้อแกงตอน บ่ายๆเนาะ อ้าวง่วงคือหล่นแท้นะ โดยคลิปนี้ก็ใส่เพิ่นจิขอจบไปก่อนเด้อเนาะ พอกันคลิปหน้าขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุทุกคนที่มาติดตามรับชมเนาะ โดยคลิปนี้ก็สบายดีและสวัสดี